10 อันดับโปเกมอนไฟฟ้าที่มีพลังโจมตีเวทแรงที่สุด ในการจัดอันดับนี้จะเป็นการจัดอันดับเฉพาะด้าน Special Attack ของโปเกมอนไฟฟ้าทั้งหมดตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 9 เท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับ 10 พลังโจมตีเวท 114 ได้แก่สตินเดอร์ร่างเสียงสูงกับสตินเดอร์ร่างเสียงต่ำครับ อันดับ 9 พลังโจมตีเวท 115 ได้แก่เดนริวกับไรโคครับ อันดับ 8 พลังโจมตีเวท 120 ได้แก่แรคอยกับเซครอมครับ อันดับ 7 พลังโจมตีเวท 121 คือขนทรายครับ อันดับ 6 พลังโจมตีเวท 125 ได้แก่ทันเดอร์กับโวโทลอสฟอร์มอวตารครับ อันดับ 5 พลังโจมตีเวท 130 คือจิบะคอยครับ อันดับ 4 พลังโจมตีเวท 135 ได้แก่เมกาไลโวลกับมิไรดอนครับ อันดับ 3 พลังโจมตีเวท 145 ได้แก่โวโทลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กับคุวากานอนครับ อันดับ 2 พลังโจมตีเวท 165 คือเมกาเดนริวครับ และอันดับที่ 1 พลังโจมตีเวท 173 คือเดนจูโมคุครับ